สำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮามาเบิงพี่น้องชาวนาไต้หวันเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่สิเห็นเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะเดี๋ยวสิพามาเบิงว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดแหน่อันดับแรกนะครับก็เป็นโอกาสดีเนาะที่ได้มาพยายามซ่อมล่ะครับว่ามื้อใดเพิ่นเกี่ยวก็สิออกมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิงพี่น้องสิสังเกตเห็นนะครับว่าเพิ่นสิมีกระสอบข้าวนะครับตั้งอยู่ถนนเนาะเราก็สิมีรถเกี่ยวรถเกี่ยวก็สิคล้ายๆบ้านเฮานะครับที่มีอ่าหัวเกี่ยวแบบแบบเป็นร่องเกี่ยวนะครับหลังจากเพิ่นเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพิ่นก็สิเอาเข้ามาเทใส่กระสอบใหญ่ๆจังซี่นะครับก็สงสัยอยู่ว่าเอ้เพิ่นคือยังบ่เทใส่รถคือบ้านเฮาเลยจังซี่นะครับก็เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะเราที่แปลกประหลาดใจที่สุดอีกอันนึงก็คือเพิ่นเกี่ยวแบบเขียวๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเห็นที่แรกเอาเขาเพิ่นคือเขียวๆอยู่เพิ่นคือมาเกี่ยวแล้วบาดนี้พี่น้องนี่จังซี่ครับเขาว่ายังใบเขียวๆอยู่เลยมาก็คันมันบ้านเฮาก็ว่าบ่ทันได้เป็นสีทองเนาะบ่ทันได้สุกดีนี่คันบ้านเฮาก็ว่าบ่ทันได้พอเกี่ยวล่ะพี่น้องนี่นะครับแต่ว่าอยู่บ้านเพิ่นเกี่ยวแล้วว่าซั่นผมก็เลยย่างไปถามมันอันอีพ่อใหญ่เล่าที่เล่าเป็นเจ้าของนาอยู่ว่าคือยังพอเกี่ยวเราบ่ซ้ำนี่เพิ่นก็ว่าเกี่ยวซ้ำนี่ล่ะว่าซั่นว่าอันนี้ก็คือเม็ดข้าวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเป็นเม็ดปุ่มๆคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเม็ดเม็ดสั้นๆปุ่มๆนะครับนี่รถเกี่ยวก็สิลงคันแท้คอนกรีตเพิ่นก็เขาเจ้าก็สิเฮ็ดหม่องลงรถไว้นะครับว่ารถสิลงช่วงใดจังใดเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเป็นเนินนะครับเป็นลาดเอียงเอาไว้ส่วนนี้ก็คือหม่องที่เกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เขาก็ยังเขียวๆอยู่เลยนะครับคันแม่นเอาควายเอางัวมาลามใส่นี่โอ้ยางคักเลยนะครับนี่ต่อเฟี้ยงของเพิ่นนะครับเพิ่นใส่รถดำเนาะบ้านเขาเจ้าใส่รถดำหน้านี่ครับ <laughs> ยังเขียวๆอยู่เลยพี่น้องครั้งแรกก็มาเบิ่งแบบสงงงงวยคือกันมาเบิ่งแบบบ่บ่น่าเชื่อนะครับว่าซ้ำนี่เพิ่นสิมันสิพอเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมืองไทยเฮามีแต่เกี่ยวแบบเหลืองเต็มที่แล้วจังค่อยเกี่ยวจังซี่นะครับสุกแล้วค่อยเกี่ยวจังซี่นะครับเออเฮามาเห็นจังซี่ก็ถือว่าเป็นอีกความรู้นึงเนาะพี่น้องอืมนะครับเป็นความรู้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่นก็สิมีความรู้ชุดนึงของเพิ่นเพิ่นจังค่อยเฮ็ดแบบนี้เกี่ยวแบบนี้นะครับนี่ก็คือรถรถแบบเกี่ยวสี่แถวนะครับเกี่ยวแบบนวดอ่าเดี๋ยวคอยเบิ่งไปทีละขั้นตอนนำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หัวก็สิเห็นเพิ่นมาเกี่ยวข้าวแบบนี้เฮาก็สิเบิ่งว่าหลังจากเกี่ยวแล้วนะครับซึ่งไอ้สอบข้าวที่เพิ่นตั้งสอบใหญ่ๆไว้เนี่ยเพิ่นสิเอาขนจังไดเพิ่นสิแก่ไปจังไดซึ่งผมคิดว่าโดยความที่มันเป็นอ่าสอบข้าวสอบใหญ่เนี่ยมันต้องใส่รถเครนได้ยกนะครับคนยกคือสิบ่ไหวจังซี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิถาเบิ่งเนาะตอนนี้ก็ ค่อยๆเบิ่งทีละขั้นตอนเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับชาวนาไต้หวัน ก็สิมีความต่างจากชาวนาไทยอยู่นะครับ แต่ว่าหลายหลายอย่างก็สิคล้ายๆกันเนาะพี่น้องโดยเฉพาะอันแรกก็คือ รถเกี่ยวนะครับบ้านเฮาก็ใส่หลายอยู่เด้อครับรถรุ่นนี้นะครับรถรุ่นแบบ หัวเกี่ยวเป็นแถวนะครับนี่เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งครับ กระสอบเขาบัก ใหญ่นะครับกระสอบปุ๋ยใหญ่ เพิ่นสิตั้งไว้ อันนี้คืออาณาบริเวณหน้าเพิ่นนะครับนี่เพิ่นสิเกี่ยวแถวนี้แหละครับมื้อนี้นะครับ อันนี้คือรถของปัญญาพาลอครับรถมาจอด จักรยานมาจอดเบิ่งนะครับ ว่า บ่เคยเห็นจักเทื่อเฮาก็ซ่อมตั้งแต่เฮามาใหม่ๆนะครับตั้งแต่เพิ่นดำหน้าแล้วเฮาก็ซ่อมเบิ่งอันนี้คือสอบเขาที่เพิ่นได้เต็มแล้วเพิ่นสิใส่รถเคียนยกจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ รถเคียนยกเอามาใส่รถคอกนะครับรถคอกทึบแต่เพิ่นสิเนี่ยครับเพิ่นสิ มีหมองก้นมันเนี่ยเพิ่นสิมีเสือกมัดเนี่ยครับเนี่ย แกะเสือกตรงนั้นออกแล้วสิปล่อยให้มันไหลลงเลยนะครับอันนี้ก็คือ กระสอบเขาที่เพิ่นยกขึ้นมาเทครับ